ก็มาอยู่สำหรับเกม PC ในปีใหม่นะครับ ก็คลิปนี้นะครับจะเป็นเกม PC ที่เป็นเกมแนวยิงแล้วก็เป็นแบบ Open world นะครับใครที่ชื่นชอบ Open world ผสมแนวยิงอยู่แล้วห้ามพลาดคลิปนี้เลยนะครับก่อนที่เราจะไปดูกันนะครับก็อย่าลืมกดไลค์ด้วย กดแชร์เพื่อได้แบ่งปันเกมให้กับเพื่อนๆหรือว่าใครที่อยากจะกดสนับสนุนผมนะครับสามารถกดสนับสนุนที่การกด Super Thanks การกดสมัครสมาชิกแล้วก็การดูคลิปนี้จบก็ถือว่าเป็นอันสนับสนุนผมเกมที่เรียบร้อยแล้วเนาะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาแล้วกันนะครับไปดูกันในคลิปกันเลยดีกว่าจะเป็นเกมไหนน่าโหลดแล้วเกมไหนน่าเล่นกันบ้างไปดูกันเลยดีกว่าไปดูกันเลย
The warning signs, and now I pay the price, yeah. Oh, I should've known.
เบื่อกับเกมที่อยู่ในโลกปัจจุบันโลกอนาคตเลยอยากเล่นเกมที่อยู่ในยุคอดีตขึ้นบ้างอย่างเกมที่มีชื่อว่า Red Dead Redemption 2 ต้องบอกเลยว่าเป็นเกมที่ใครหลายคนก็น่าจะชื่นชอบกันเพราะว่ามันอยู่ในธีมคาวบอยนะครับที่เราเนี่ยค่อนข้างที่จะวิ่งไปไหนก็ได้ตามภารกิจหรือว่าเราเนี่ยจะวิ่งตาม map เล่นตาม map ก็ได้แล้วแต่เราจะเล่นก็ได้เหมือนกันเป็นเกมที่ทำออกมาได้ดีนะครับมีเนื้อเรื่องที่ค่อนข้างจะน่าติดตามแล้วก็ภาพที่สวยงามมากๆตัวเกมยังสามารถเล่นกับเพื่อนได้ด้วยนั่นเองนะครับแล้วก็ตัวเกมเนี่ยจะเน้นบู๊ล้างผลาญมากๆนะครับก็จะมีระบบที่จะเป็นระบบเก็บของจาก NPC หรือว่าจะเป็นระบบความสัมพันธ์แล้วก็จะเป็นระบบการสวมใส่ไอเทมให้แก่ตัวละครได้นะครับอย่างพวกเครื่องแต่งกายต่างๆหมวกเสื้อคลุมรองเท้ากางเกงสามารถปรับแต่งได้ตามที่เราต้องการก็มีเหมือนกันแล้วก็จะมีระบบค่า status ด้วยนะครับที่จะช่วยให้เราเนี่ยความสามารถที่เพิ่มมากขึ้นนั่นเองนะครับใครที่ต้องการจะเล่นเนี่ยก็สามารถไปลองเล่นเกมนี้กันดูได้นั่นเองนะเกมที่ยอดนิยมสำหรับใครหลายๆคนแล้วก็เป็นที่นิยมกันอย่างมากสำหรับชาว FiveM นั่นเองนะสำหรับเกมที่มีชื่อว่า GTA V หรือว่า GTA ภาคที่ 5 นั่นเองนะครับสำหรับตัวเกมนี้นะครับจะเป็นเกมที่ทำออกมานานแล้วแต่ว่าคนยังเล่นเยอะอยู่แล้วก็เป็นเกม Open World ที่คนเล่นเยอะมากๆนะครับแล้วก็ตัวเกมเนี่ยยังมีตัวของเนื้อเรื่องให้เราได้ไปเล่นกันด้วยนะครับจะมีเรื่องราวกับ3ตัวละครนะครับที่จะเป็นมหาโจรวัยเก่านะครับแล้วก็ตัวเกมเนี่ยก็จะมีตัวของภารกิจต่างๆให้เราไปเล่นกันค่อนข้างเยอะแต่ส่วนใหญ่เนี่ยก็จะมีทั้งการก่ออาชญากรรมการฉ้อโกงตามสไตล์ของ GTA นั่นเองนะครับแล้วก็เอาชีวิตรอดหนีจากตำรวจให้ได้เลยทีเดียวนะครับแล้วก็ตัวเกมเนี่ยค่อนข้างที่จะมีภารกิจต่างให้เราไปเลือกเล่นกันหรือว่าระบบตัวของภารกิจอื่นๆที่เราเนี่ยสามารถเล่นกันได้ชิวๆก็อย่างเช่นการเล่นเทนนิสเล่นกอล์ฟดำน้ำล่าสัตว์ก็มีเหมือนกันนั่นก็คือภารกิจหรือว่าตัวของภารกิจหลักภารกิจย่อยภายในตัวเกมเนี่ยก็ถือว่าเยอะมากมายให้เราได้ไปเลือกเล่นกันหรือว่าเราเนี่ยไม่เล่นภารกิจเลยเราเนี่ยจะเอาเกมเนี่ยไปเล่น mod ก็ใส่ mod ได้ตามที่เราต้องการได้เลยนะครับก็เป็นอีกเกมหนึ่งที่เล่นสนุกเล่นเพลินๆได้แล้วก็ ถือว่าเป็นอีกเกมหนึ่งที่ซื้อมาคุ้มแน่นอนนะครับสำหรับตัวของ GTA V นั่นเองนะครับโอเคนะครับเราก็มาอยู่สำหรับเกมที่เป็นเกมยอดนิยมสำหรับคนไทย อีกเกมหนึ่งอย่างเกมที่มีชื่อว่า Rust นั่นเองนะครับสำหรับตัวเกม Rust เนี่ยจะเป็นเกมแนวเอาชีวิตรอดบวกผสมแนว multiplayer เข้าไปด้วยก็คือเราเนี่ยต้องเข้าไปอยู่ในเซิร์ฟเวอร์ใดเซิร์ฟเวอร์หนึ่งแล้วก็เอาชีวิตรอดอยู่ที่นั่นให้ได้ ซึ่งในการเอาชีวิตรอดในเกม Rust เนี่ยค่อนข้างที่จะยากเหมือนกัน บางทีเราเกิดมาแล้วอาจจะตายเลยก็ได้เหมือนกันนะครับเนาะเพราะว่าตัวเกมมันจะเปิดโอกาสให้ผู้คนเนี่ยเล่นสามารถทำอะไรก็ได้สามารถไล่ฆ่าคนก็ได้เหมือนกันนะครับเนาะก็คือเกมนี้ก็น่าจะป่าเถื่อนมากๆนะครับถ้าเอาตามจริงเนาะแต่ว่าตัวเกมมันก็จะมีความสนุกประมาณนี้แหละนะครับลงไปก็เอาชีวิตรอดนะครับเนาะตัวเกมยังบวกผสมกันครับคงครับของสร้างบ้านด้วยเหมือนกันนะครับแล้วก็จะมีสัตว์ป่า ต่างๆที่สามารถทำร้ายเราด้วยนะครับภาพกราฟิกก็ถือว่าสวยใช้ได้ภาพมองในการเล่นเกมนี้นะครับก็จะเป็นภาพมองบุคคลที่ 1 ส่วนเซิร์ฟเวอร์ตัวเกมจะรับรองได้มากถึง 100 คนก่อนเซิร์ฟเวอร์ต้องบอกเลยว่าไม่เหงาแน่นอนนะครับได้วิ่งหนีกันแล้วเท่านะครับสำหรับใครที่เข้ามาใหม่นะฮะราคาเกมนี้จะตกประมาณ 700 กว่าบาท 700 บาทนี่แหละเพราะมัน 699 นะครับเกมชิวๆแล้วก็เป็นแนวล่าสัตว์กันบ้างสำหรับเกมที่มีชื่อว่า The Hunter Call of the Wild นั่นเองนะครับสำหรับตัวเกมนี้จะเป็นเกมแนวล่าสัตว์ที่สามารถเล่นกับเพื่อนได้ แล้วก็ตัวเกมเนี่ยค่อนข้างที่ทำออกมาได้ค่อนข้างสมจริงมากๆ เพราะว่าเราเนี่ยจะโดนส่งไปอยู่ในป่าอันกว้างใหญ่ไพศาลแล้วเราเนี่ยก็ต้องไปเล่นตามภารกิจเล่นตาม quest ไปเรื่อยๆ ในการล่าสัตว์ แล้วก็ในการล่าสัตว์แต่ละตัวเราเนี่ยก็ต้องทำตามสิ่งที่ตัวเกมเขาบอกด้วยนะครับ อย่างเช่นการอาจจะต้องเงียบเสียงเดิน เสียงเท้า ค้นหาจากรอยเท้าบนใบไม้ใบหญ้าก็มีเหมือนกัน แล้วก็ตัวเกมเนี่ยก็จะมีการเล่นกับเพื่อนได้ด้วยนะครับ ตัวเกมก็จะทำออกมาได้ค่อนข้างสมจริงมากๆ ก็คือเกมเนี่ยค่อนข้างใช้เวลาในการเล่นอยู่เหมือนกันนะครับ แต่ละตัวหรือว่าสัตว์ป่าแต่ละตัวก็จะมีความยากที่แตกต่างกันไปด้วยนะครับเนาะใครที่ต้องการที่จะเล่นเกมนี้ก็สามารถไปลองเล่นเกมนี้กันดูได้เลยนะครับ เกมแนวนักล่าปีศาจกันบ้างอย่างเกมที่มีชื่อว่า Hunt Showdown นะครับสำหรับตัวเกม Hunt Showdown นะครับจะเป็นเกมแนวนักล่าปีศาจแล้วก็ล่าคนไปในตัวอยู่แล้ว เพราะว่าตัวเกมเนี่ยยังสามารถเล่นเป็นแบบ PVP หรือว่าเล่นกับ PV ก็ได้เหมือนกันนะครับแล้วก็ตัวเกมเนี่ยค่อนข้างที่จะมีภารกิจต่างๆที่แตกต่างกันไป ตัวเกมในเกมนี้นะครับจะไม่มีการสร้างตัวละครจะมีการซื้อตัวละครเท่านั้น แล้วก็แต่ละตัวละครเนี่ยก็จะมี skill แตกต่างกันไปด้วยมี item มี skill แตกต่างกันไป แต่ว่าตัวละครภายในเกมนี้ถ้าเราเนี่ยโดนฆ่าตาย หรือว่าโดนปีศาจฆ่าตายเนี่ยก็จะตายเลยนะครับให้เราไปซื้อตัวละครใหม่มาเล่นนะครับไม่มีการเกิดใหม่อะไรทั้งนั้นนะครับเนาะแล้วก็ตัวเกมเนี่ยก็จะมีภารกิจต่างๆที่เราเนี่ยสามารถเลือกเล่นได้ตามที่เราต้องการเลยนะครับจะเล่นเป็นแบบภารกิจไปตามล่าปีศาจหรือว่าจะไปเล่นกับผู้เล่นก็ได้เหมือนกันนะครับตัวเกมนะครับก็จะมีภารกิจทั้งเป็นแบบกลางวันกลางคืนนะครับก็จะมีความสามารถที่แตกต่างกันไป นะครับกลางวันก็จะอาจจะเห็นตัวละครง่ายหน่อยแต่ว่ากลางคืนเนี่ยก็อาจจะฆ่าตัวของศัตรูได้ง่ายด้วยเหมือนกันนะครับแต่ว่ามันก็จะมีเรื่องของความมืดมาเกี่ยวข้องด้วยนะครับเนาะก็สำหรับใครที่ชื่นชอบเกมแนวสไตล์แนวนี้แล้วก็มองหาเกมแนวสไตล์แนวนี้เล่นอยู่เนี่ยก็สามารถไปลองเล่นเกมนี้กันดูได้เลยนะครับเกมที่ต้องบอกเลยว่าเป็นเกมในตำนานแล้วก็ใครหลายคนก็น่าจะเคยได้เล่นหรือว่าใครที่ยังไม่เล่นนี่ก็สามารถไปลองเล่นกันได้นะครับสำหรับเกมที่มีชื่อว่า DayZ ตัวเกมเนี่ยจะเป็นเกมที่จะให้เราเนี่ยดำดิ่งไปอยู่ในโลกที่เต็มไปด้วยซอมบี้แล้วเราเนี่ยต้องเอาชีวิตรอดอยู่ที่นั่นให้ได้ ตัวเกมเนี่ยก็จะมีการไปหาของหาทรัพยากรมาประทังชีวิตอยู่ให้ได้ หรือว่าไปปล้นตัวของฝั่งศัตรูก็ได้เหมือนกัน ตัวเกมเนี่ยยังสามารถเล่นกับผู้เล่นได้ด้วยนะครับ แล้วก็ตัวเกมเนี่ยยังสามารถติดตั้ง mod ได้ตามที่เราต้องการเลยว่าเราเนี่ยจะติดตั้งอะไรยังไง ภาพกราฟิกก็ถือว่าสวยใช้ได้อยู่เหมือนกันนะครับ ใครที่ต้องการจะเล่นเนี่ยก็สามารถไปลองเล่นเกมนี้ก็ได้ แล้วก็เกมนี้จะลงไปใน map ได้กับผู้เล่นได้มากถึง 60 คนเลยทีเดียวนะครับ ใครที่ต้องการจะเล่นเกมนี้ก็สามารถไปลองเล่นเกมนี้กันดูได้เลยนะครับเกมนะครับเราก็มาอยู่สำหรับเกมแนว shooting แล้วก็เป็นแนวผจญภัยกันบ้าง แล้วก็เป็นแนว MMO กันบ้างนะสำหรับเกมที่มีชื่อว่า Destiny 2 เกมแนวระดับ AA ที่เราเนี่ยจะไปผจญภัยในดวงดาวต่างๆ ในธีม shooting FPS นั่นเองนะครับเนาะ ตัวเกมนะครับจะมีเผ่าต่างๆให้เราเลือกเยอะแยะมากมายนะที่เราสามารถเลือกได้แล้วก็ตัวเกมเนี่ยจะมีภารกิจต่างๆ ให้เราไปโลดแล่นกันเลยทีเดียวนะครับเนาะตัวเกมยังมีระบบ skill ระบบการสวมใส่นะครับเพื่อให้ตัวละครเนี่ยเราเก่งขึ้นด้วยเหมือนกันนะครับก็เป็นเกมที่น่าเล่นแล้วก็เล่นสนุกสามารถเล่นกับเพื่อนได้เป็นเกมฟรีนะครับเนาะเราก็มาอยู่สำหรับเกมที่ต้องบอกว่าเปิดมาตอนแรกโดนสบประมาทอย่างมากสำหรับเกมที่มีชื่อว่า Cyberpunk 2077 นั่นเองนะครับสำหรับตัวเกมนี้ในปีนี้นะครับเขาได้อัปเดตเข้ามาให้ระบบมันดีขึ้นจากแต่ก่อนค่อนข้างจะเยอะมากๆเลยนะครับ แล้วก็ตัวเกมเนี่ยจะอยู่ในธีมเก่าเลยก็จะอยู่ในตัวของเมือง Night City ที่เราเนี่ยจะเล่นเป็นแบบแนวไซเบอร์ไซเบอร์หน่อยๆมีการติดตั้งหุ่นยนต์ ติดตั้งอะไรต่างๆที่เกี่ยวกับหุ่นยนต์เยอะแยะมากมาย แล้วก็ตัวเกมก็จะมีภารกิจต่างๆให้เราไปเลือกทำนะครับ ตัวเกมเนี่ยก็จะมีระบบต่างๆที่เราเนี่ยสามารถเล่นได้ทั้งมีระบบการแต่งตัวละครเลือกตัวละครว่าเราเนี่ยจะเล่นเป็นฝั่งผู้ชายผู้หญิงเนี่ยสามารถอัปเกรดได้ตามที่เราต้องการ มีการเลือกขาหรือว่าเลือกชาติกำเนิดก่อนที่เราเนี่ยจะมาเล่นกันด้วยนะเพื่อจะให้เราเนี่ยมีภารกิจที่ท้าทายเพิ่มมากขึ้นนะครับเนื้อเรื่องก็มีให้เราเลือกเล่นแล้วก็มองในการเล่นเนี่ยจะเป็นมองภาพบุคคลที่1แล้วก็จะมีระบบ skill ค่อนข้างที่เยอะแยะมากมาย ตัวเกมยังมีระบบการฆ่าความเป็นมนุษย์ด้วยนะครับที่จะทำให้เราเนี่ยยิ่งอัปเกรดเท่าไหร่ เราจะยิ่งกลายเป็นหุ่นยนต์มากขึ้นนะครับแต่ว่ามันก็จะไม่ส่งผลกับตัวเกมเท่าไหร่ แต่ว่าอาจจะไปเจอกับพวก NPC ที่เขาไม่ชอบหุ่นยนต์นะครับเนาะตัวเกมก็จะมีมินิเกมมีระบบการซื้อขายของแล้วก็อาวุธปืนต่างที่เราเนี่ยสามารถเลือกใช้ได้ตามที่เราต้องการเลยนะครับสำหรับใครที่ชื่นชอบเกมนี้ก็สามารถไปซื้อไปเล่นกันได้เลยนะครับเกมที่ต้องบอกเลยว่าเป็นเกมที่มาแรงในช่วงนี้กันบ้างนะครับสำหรับเกมที่มีชื่อว่า Ark Survival Ascended นั่นเองนะครับเป็นภาคใหม่ของ Ark Survival นั่นแหละที่เขาเนี่ยเอา Unreal Engine 5 นะครับมาสร้างเกมนี้ซึ่งต้องบอกเลยว่ากราฟิกค่อนข้างสวยเป็นเกมที่ค่อนข้างที่กินสเปคโคตรๆเลยนะครับคอมพิวเตอร์สเปคต่ำระดับกลางเนี่ยอาจจะเล่นยากหน่อยๆหรือว่าอาจจะเล่นไม่ได้เลยนะครับตัวเกมก็ยังคงอยู่ในธีมเดิมนะครับก็คือเป็นเกมเนี่ยเอาชีวิตรอดที่อยู่บนโลกไดโนเสาร์คล้ายๆเดิมนะครับมีการ craft ของนะครับสร้างบ้าน craft อาวุธเพื่อสู้กับฝั่งศัตรูแล้วก็ตัวเกมเนี่ยยังสามารถเล่นกับผู้เล่นในห้องได้มากถึง 70 คนเลยนะครับแล้วก็เล่นกับเพื่อนของเราเนี่ยได้มากถึง 8 คนเลยต่อห้องนั่นเองนะครับใครที่ต้องการจะเล่นเกมนี้ก็สามารถไปลองซื้อ <laughs> ไปลองเล่นกันได้นะครับเกมเปิดใหม่ก็จะมีราคาที่สูงอยู่นั่นเองนะ โอเคนะครับเราก็มาอยู่สำหรับเกมที่ไม่เน้นกราฟิกแต่ว่าเน้นระบบ gameplay ค่อนข้างจะมากแล้วก็เป็นแนวสมจริงมากๆนะสำหรับเกมที่มีชื่อว่า Project Zombie นั่นเองนะครับสำหรับตัวเกมนี้ถึงกราฟิกเนี่ยมันจะเป็นแนว Pixel Art แต่ว่าระบบค่อนข้างจะละเอียดแล้วก็โคตรดีมากๆเลยนะครับในแนวสไตล์ในแนวธีมซอมบี้เนาะเพราะตัวเกมเนี่ยมันจะให้เราเนี่ยหนีจากซอมบี้นะครับหลักๆแต่ว่าตัวเกมเนี่ยเราเนี่ยก็ต้องเอาชีวิตรอดไปด้วยในทีเดียวกันนะครับแล้วก็ตัวเกมเนี่ยก็จะมีระบบยิบย่อยเยอะโคตรๆอย่างเช่นการบาดเจ็บเนี่ยทั้งมีการกระดูกหักเราจะเดินช้าลงนะครับการเหยียบแก้วเราก็ต้องดึงเอาแก้วออกไม่งั้นเราจะติดเชื้อโอ้โหมันละเอียดโคตรๆนะครับแล้วก็มีการ craft ของนะครับแล้วก็จะมีการตกแต่งตัวละครด้วยนะครับแล้วก็จะมีระบบเสียงเท้าที่สามารถดึงซอมบี้ได้เป็นฝูงก็ได้เหมือนกันก็คือแบบโอ้โหจะทำอะไรเนี่ยต้องคิดหน้าคิดหลังมากๆนะครับบางทีเพื่อนเราเนี่ยวิ่งไปวิ่งมาซอมบี้อยู่ดีซอมบี้เข้ามาเป็นฝูงเราก็ตายได้เหมือนกันแล้วก็เกมนี้ไม่ได้ยิงซอมบี้กันง่ายๆนะเพราะว่าค่อนข้างจะยากมากๆซอมบี้แต่ละตัวก็จะมีอาชีพที่แตกต่างกันไปนะอาจจะเป็นพวกซอมบี้ตำรวจพวกซอมบี้หมอซอมบี้ทหารก็ยังมีเลยนะครับเนาะก็ค่อนข้างทำออกมาได้ดีนะครับสำหรับใครที่อยากเล่นเกมนี้เนี่ยก็สามารถไปลองเล่นเกมนี้กันได้หลักๆนะครับแนะนำให้เล่นกับเพื่อนนะครับถ้าเล่นคนเดียวอาจจะไม่ไหวนะเพราะว่าบางทีในการฟาร์มของเนี่ยซอมบี้มันเยอะเราอาจจะสู้ไม่ไหวด้วยตัวคนเดียวนั่นเองนะโอเคนะครับก็เป็นบ้างสำหรับ 10 เกมยิงแล้วก็เป็นแบบ Open World นะครับก็หวังว่าท่านผู้ชมเนี่ยน่าจะชื่นชอบคลิปนี้กันเนาะก็สำหรับคลิปนี้ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนไว้เจอกันคลิปหน้าจะเป็นการจัดอันดับเกมอะไรก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ไว้ด้วยนะสำหรับคลิปนี้ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับผม